รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมนำความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้กับสมาชิกทุกท่านแล้วนะคะ
และตอนนี้ค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์จังหวัดนนทบุรียังคงมีธรรมะน่าคิดมาชวนให้เราท่านได้ร่วมพินิจกันต่อในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เวลายิ้มท่านสังเกตดูนะ โกรธไม่ไม่เกิดนะ ลองโกรธแล้วยิ้มด้วยลองดูทำได้ไหม <laughs> กูกูโกรธ <laughs> กูโกรธมันไม่ได้ใช่ไหมมันทำได้เรื่องเดียวขณะเดียวดังนั้นเราต้องฝึกยิ้มไว้ พอฝึกยิ้มได้แล้วทีนี้มาดู ภาษาที่เราสอนรู้ตั้งแต่เด็กๆกันใช่ไหมว่า ให้คนไทยหรือคนอย่างเราๆนี่นะ ไหนใครเคยได้ ได้เรียนในมารยาทนี้บ้าง หนึ่งกายอ่อนน้อม ใครเคยได้ยิน วาจาอ่อน หวานจิตใจ อ่อนโยนเนี่ย ดังนั้นกายของเราเนี่ย ต้องรู้จักคำว่าอ่อน ไปหาดีใส่ตัว วาจาต้องอ่อนหวาน ดังนั้นเราจะต้องดูเราให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ อย่าให้วาจาเราเนี่ยหลุดไปในฐานะที่ขาดการควบคุม พระพุทธเจ้าใช้วาจาให้ใช้วาจามีอยู่สามระดับเนาะ คูถะพานีคูถะแปลว่าอะไร แปลว่า อุจจาระใช่ไหมคูถะเนี่ยแปลอุจจาระ พานีแปลว่าพูดพูดเหมือนกับอมอุจจาระพ่นนะท่าน มีไหมคนแบบนี้ที่เขาเรียกขวานผาซากพูดแล้วฟังไม่เข้าหูที่จริงเข้าอะไรแต่กูทำใจไม่ได้ เจอหน้ากันแทนที่จะทักทายปราศัยโอ้โหดูดินะ แม่พี่ ห่างกันหลายเดือนมาเจออย่างหน้าตาสดใส ดูดินะ ใช่ไหมสบายไหม พอเจอปั๊บว่าทำไมโทรมอย่างเงี้ยเธอ อะไรวะ เก็บปากไปใช้ที่อื่นได้ไหมอ่ะ คนอะไร ไม่ต้องทักเขา นี่อยากจะบอกนะ ไปหาหมอจะบ้างนะ ไปตรวจสุขภาพจะบ้าง เรื่องอะไรตัวนะ ทักเขาสบายสบาย โอ้พี่ ดูใส่เสื้อตัวนี้สวย แม่พี่ตัดหรือ หรือยืมเขามาใช้อะเนี่ย หาความสบายให้แก่กัน อย่าหาความ หนักอกหนักใจให้แก่กัน พูดภาษาคุทะ คุทะพานีอย่าเอามาใช้ ปุพพพานี ปุพพะแปลว่า ดอกไม้ พานีแปลว่าพูด พูดให้มันสดใสสดชื่นเหมือนเราเห็นดอกไม้ เห็นพับแล้วโอ้โห ดูที่มันสวยชื่นใจ จนกระทั่งตังในกระเป๋ากลับออกจากกระเป๋าไปซื้อดอกไม้พาไปรกในบ้านได้อะ มันสวย เราพูดอะไรก็ตามเนี่ยลืมไม่ลงใช่ไหมอ่ะ ตอนหนุ่มสาวเจอกันมีไหมภาษาดอกไม้ โอ้ยไม่ได้เห็นหน้าเธอเนี่ยฉันกินข้าวไม่ลง <laughs> อันนี้ก็ไปนอนคิดตายแล้วมันไม่ได้กินข้าวจริงเลย <laughs> เรา เราต้องรู้ว่าบุพพานีภาษาที่พูดแล้วมันสบายสบาย แต่ไม่ลึกซึ้งเท่ากับมธุระพานี มธุแปลว่า อะไรมธุ แปลว่าน้ำผึ้งใช่ป่ะ พานีคือพูดแบบมีทั้งรสหวานมีทั้งผล ที่ข้างเคียงของรสหวานสุขภาพคนดี คำเหล่านี้พ่อแม่ใช้กับลูกนะ บางคำเนี่ยอาจจะดูทารุนแรง แต่เพื่อปลุกลูกให้ตื่น นี่นี่นี่นอนกันตื่นสายอย่างนี้ต่อไปจะได้กินข้าวสองมื้อละ พูดแรงนะ ลูกก็เลยนึกว่าออกสองมือคือได้ซ่อมข้างหนึ่งได้ช้อนข้างหนึ่ง ที่จริงต้องการปลุกลูกให้ตื่นใช่ป่ะ ให้ลูกขยัน พระพุทธเจ้ายังตรัสคำที่แรงๆเนาะเช่น อบายมุขแปลว่าทางแห่งความ ดูสิ พระเจ้าตรัสแรงนะเนี่ย แต่ว่าคนก็ยังไม่สะดุ้งกลัว ไหนใครกินน้ำอัดลมบ้างยกมือ เนี่ยเป็นไงมีหุ้นส่วนกันเหรอ ไหนใครไม่อยากเป็นเบาหวานยกมือ ไปกินน้ำอัดลมมาเยอะๆแล้วท่านจะได้เป็น ได้เจอกับผู้เป็นที่ปรึกษาโรงน้ำตาล แกบอกว่าน้ำตาลนี่ ทั่วโลกเขายอมรับแล้วว่ามีโรคที่มาอยู่ห้าโรค หนึ่งโรคมะเร็ง สอง โรคเบาหวาน สามโรคหัวใจ สี่โรคไต ห้าโรคความดัน ดันเป็น สี่ ไหนใครเป็นบ้างโรคห้าโรคนี้มีบ้างไหม มีอะไรของเธอเป็นโรคอะไร ไตกับความดันระวังให้ดี ก็ไม่ทานหยุดเถอะอย่างน้อยก็ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเบาหวานเข้าไป ได้ได้แล้ว ตกลงว่าถ้าเรา ไม่ระวังการกินโรคต่างๆที่ไม่ใช่โรคติดต่อ เป็นโรคที่เรามีการบริโภคไม่ระวัง จึงก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ มันเราจะต้องเป็นคนที่ ไม่ทำลายตัวเรา ระวังให้ดี โรคความดันเนี่ยโอ้โหท่านไหนใครเป็นความดันบ้าง ดูสิ ฉันว่าเป็นเกือบทุกคนแหละแต่หมอตรวจไม่เจอ <laughs> คือคือดันทุรังอ่ะท่าน <laughs> ดันดันแล้วดันอีกดันแล้วดันอีกโอ้ย สารพัดเลยอ่ะ นั้นเราจะต้อง ดูแลเรื่องปากเรานะให้ดีเนาะ อย่า พูดคำหยาบหยาบ อย่าพูดเพ้อเจ้ออย่าพูดส่อเสียดพูดเท็จอันนี้เป็นที่ตั้งแห่งความดีความสุขใน ในชีวิตประจำวัน ทำอะไรไม่ได้ทำใจอะท่าน ทำใจแล้วมีความสุขกูจะนั่งทำใจกูให้มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสสบายอกสบายใจ หลักการนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก อันพวกเราทั้งหลายเนี่ย ทำหน้าที่ของตัวให้ดี งั้นวันมาฆะนะวันนั้นแหละเป็นวันที่ให้ชาวพุทธได้รู้จักคำว่าฝึกตัวเองให้มีความสุขในชีวิตประจำวัน ในปัจจุบันนี้ โอ้โหท่าน คำสอนที่ยอดเยี่ยม หลักของพระเจ้าที่ทำให้เราเนี่ยพบความสุขในปัจจุบันขณะนะท่าน หนึ่ง ใช้หลักอดทน อดทนนะโยม ลูกหลานไม่มาอดทน สบายกูอยู่สบายแล้ว ฮัลโหลแม่สบายไหมกูสบายนานแล้วมึงไม่ต้องถามกู สบายดีกว่าโอ้ตอนนี้กูปวดท้องกูปวดหัวมันก็ดีใจเออไม่นานคงตายกูจะได้ กูจะได้ซ้ำจะไปขยายผลกับมัน อย่าบอกเด็ดขาด ปวดเข่าตัวนี้ตัวนี้ว่างกูว่างว่างกูปวดท้องว่ะ มันไม่มา ทำสบายกูสบายนอนสบายตื่นสบายไม่ถูกรบกวน ขันติปรมังตะโปติติขาขันติคือความอดกลั้นทนทานเป็นตบะอย่างยิ่ง ทนท่าน ไม่มีคำว่าอ่อนแอ เพราะอ่อนแอไม่เคยมีความอ่อนแอไหนที่ทำให้เรามีสุขภาพจิตดี เข้มแข็ง หลวงพ่อปัญญาเวลาไปไหน อายุมากขึ้นเนี่ยเก้าสิบกว่าเราเอามือไปยกไม่ต้องเดินได้ เซแล้วยังเดินได้นะ ก็ไม่อ่อนแอซะดีกว่าที่ทำอ่อนแอเออไม่ไหวแล้ว จนคนก็บอกไม่นานตาย แข็งแรงไว้ท่านแข็งแรง ชีวิตเราต้อง อดทนแข็งแรง พูดกับใครว่า มึงรู้ไหมเนี่ยกูต้องเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วกูฝึกมาตั้งนานแล้วเรื่องเดินเรื่องนั่งเรื่องนอนเนี่ยมึงไม่ต้องห่วงอ่าขู่เล่นๆไว้ มันมาก็ดี ประการที่สองนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ต้องฝึกให้จิตนี่พบความสงบเย็น ไหนใครรู้จักนิพพานแล้วยกมือ ใครรู้จักอันตรพานแล้วยกมือ เกิดว่าชาติเด็กโอ้ยนิพพานของดีจะตายไม่พบร้อนใจคือนรกสุขใจคือสวรรค์เย็นใจน่ะคือนิพพาน ตกลงในสามเรื่องนี้ใครรู้สึกว่าเคยพบแล้วทั้งนั้นหนึ่งร้อนใจเคยเคยพบแล้ว สุขใจเคยเคยพบแล้ว เย็นใจเคยเคยพบแล้วนี่แล้วเราทำไมไปใส่ใจเรื่องร้อนใจกับสุขใจเย็นใจติด ใส่ใจไว้ แล้วเราก็จะพบว่า จิตของเราที่เราฝึกไม่ไปอยู่กับเรื่องความโลภความโกรธไม่อยู่กับพยาบาทปองร้ายมีความเห็นถูกต้องชีวิตมีความสุขกว่าท่าน เอาไหนหายใจเข้าลึกดิหนึ่งสองสาม หายใจออก เนี่ยมีความสุข ประการที่สามเนี่ย คือหนึ่งต้องมีความอดทนนะท่าน ท่านพึ่งไว้เถอะพึ่งความอดทนจะรอด แต่ถ้าขาดความอดทนเมื่อไหร่ท่านจะไม่มีความสุขในชีวิตเลย เสร็จแล้วไปดูที่ว่าอดทนแบบไหนอะอดทนแบบร้อนใจ กูร้อนใจกัดเคี้ยวเคี้ยวฟันอดทนอืมอย่างนี้แหละ อดทนแล้วกูไปเพลินกับเรื่องของสนุกสนานนั่งเล่นไลน์ตั้งแต่หัวค่ำจนดึก อดทนอดทน โอ้ย ไม่ใช่หัวใจหัวใจคือ เย็นอกเย็นใจ นั่งให้เย็นใจ เดินให้เย็นใจ นอนให้เย็นใจ เมื่อไรเราทำอย่างนั้นได้เมื่อนั้นแหละ เราพบสุขในปัจจุบัน ประการที่สาม เราไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น สมณโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ที่เบียดเบียนคนอยู่เนี่ย จะอยู่ในรูปไหนฟอร์มไหนก็ตามไม่เป็นคนเจริญหรอก สมนานันจะทัศนังเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ยเป็นเรื่องที่เราพบได้ว่า คนที่เห็นสมณะที่สงบอยู่ในจิตนั่นแหละ คือยอดคน ยิ่งกว่าไปพบพระพุทธรูปที่นั้นพระพุทธรูปที่นี้ ความสุขที่จะได้คือต้องเห็นสมณะที่นี้ เห็นความสงบของตัวเอง ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย ประการที่สี่คือไม่ทำร้าย อย่าทำร้ายอย่าทำลายมันคนที่ น่าสงสารที่สุดก็คือการทำลายตัวเอง ไม่พบสุขแต่ไปพบแต่เรื่องเวรกรรมไปเรื่องเจอแต่วิบากกรรมการตัดวัฏฏะสงสารนะท่าน อย่ามัวไปหาใครที่มาช่วยตัด ตัดเอง กูจะไม่ย้ำแล้วเรื่องนี้พอแล้ว บทเรียนบทนี้น่าจะขึ้นบทที่สองได้แล้วบทนี้กูพอจบ กูรำคาญมาตั้งกี่ปีแล้วกูยังไม่เลื่อนชั้นนี่มันไม่ได้แล้วต้องเลื่อนแล้ว ฝึกตัวเองให้จนกระทั่งพบคำว่า ทันโตเศโธมนุษเสสุ ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด มันเราจะต้องฝึกตนให้เป็นคนประเสริฐที่สุด สัตว์ทั้งหลายถึงแม้ว่าถูกสร้างอนุสาวรีย์ไว้ ก็ได้เฉพาะเรื่องนะแต่เรื่องดับทุกข์มนุษย์เท่านั้นที่ฝึกแล้วดับทุกข์ได้ นั้นเราจะต้องฝึกตัวเราจนได้พบคำว่า ชีวิตนี้เราไม่คอยพรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่ทำวันนี้ให้ดีแล้ววันหน้าก็จะได้ดี นั้นความดีของเราไม่ใช่คอยให้ใครมาบันดาลให้ วันที่ดีที่สุดคือวันนี้ เวลาที่ดีสุดคือเวลานี้ สิ่งที่ดีสุดที่คือสิ่งที่กูทำอยู่ขณะนี้ อย่าปล่อยโอกาสให้มนุษย์ลอยจนกระทั่ง จับต้นชนปลายไม่ได้ มีแต่ชีวิตล่องลอยอยู่อย่างไร้ทิศทาง พาตัวเองให้พบแต่ คำว่าชีวิตนี้ มีสุขได้เพราะ จิตที่ถูกต้องถ้าภาษาพระก็เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิ เมื่อไรมีสัมมาทิฏฐิเมื่อนั้นเรามีความสุขสัมมาทิฏฐิที่มองเห็นอะไรทั้งหมดด้วยปัญญาที่แท้จริงคือ เห็นว่ามันไม่เที่ยงเห็นว่ามันเป็นทุกข์เห็นว่ามันเป็นอนัตตา อะไรเกิดขึ้นเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าทุกอย่างในโลกนี้มัน ไม่เที่ยงมัน เป็นทุกข์มันเป็น อยู่กันมาในครอบครัวอย่างดีมีสุขแต่วันหนึ่งคนหนึ่งต้องจากไปเพราะมัน ไม่เที่ยงมัน เป็นทุกข์มันเป็น มีรถคันหนึ่งเอา ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นเอาลอกแฟบแล้ว เราก็สัมมาทิฏฐิเกิดทันที มัน ไม่เที่ยงมันเป็น มันเป็น ยังดีได้เห็นถ้าตื่นขึ้นมามันหายไปทั้งคัน <laughs> กูกูก็พบได้เลยว่ามัน ไม่เที่ยงมัน มัน อนัตตา โอ้ยเพื่อนบ้านเขาบอกว่า นะที่เธอ ยืมฉันไปนะ <laughs> ฉันตัดสินใจแล้วว่ายกให้เธอทั้งหมดเลย อ๋อกูเพิ่งรู้ว่ามันไม่เที่ยงมีจริง <laughs> ทุกอย่างท่านให้เกิดสัมมาทิฏฐิอยู่กับการพัฒนาการรับรู้ หรือท่านนี้มีอะไรขึ้นมาเราก็ต้องบอกตัวเองว่า วันนี้อยู่กับข้าวันหน้า ไม่แน่ นี่เราถือโทรศัพท์มาวันนี้ของข้าวันหน้า ไม่แน่ เรามีแหวนอยู่วันนี้ของข้าวันหน้า เรามีสามีวันนี้เป็นของข้าวันหน้า <laughs> ท่องไว้สิ ท่องไว้ พอมันเปลี่ยนแปลงตามที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตากู ว่าแล้วไหนว่าดังๆที่กู อ่า นี่พาตัวรอดด้วยเงื่อนไขอย่างนี้อย่าพาตัวตกต่ำเพราะไปคิดย้ำอยู่กับเรื่องที่พาตัวไม่รอดเป็นมิจฉาทิฏฐิ บนตรัสไว้ดีมากนะสัมมาทิฏฐิสมาทานังสัพพังทุกขังอุปัจจคุง เมื่อไรสมาทานสัมมาทิฏฐิเมื่อนั้นพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สัมมาทิฏฐิต้องเกิดลักษณะคุณภาพจิตสามคำคือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือถ้าพูดคำที่หนึ่งเดียวเลย เป็นเช่นนั้นเองตถาตาเป็นเช่นนั้นเองกลับไปบ้านตอนนี้กูเที่ยงแล้วไม่ได้กินข้าวไปหวังว่ามันหุงข้าววางไว้ไปถึงเปิดหม้อไม่มีสักเม็ดหนึ่งก็ เช่นนั้นเองแล้วกูก็ไม่ต้องโมโหกูหุงไว้เผื่อมึงเลยเอา <laughs> วันหนึ่งอาจจะมึงกินข้าวก็ขอให้ทุกคนนะ รักษาจิตให้ดี อย่าให้จิตนี้ต้องเศร้าหมองเพราะความหลงผิดของเรา เราก็จะได้สิ่งประเสริฐสิ่งที่ล้ำเลิศในการมีพระธรรมคุ้มครองใจ ก็ขอเจริญพร
เชื่อว่าทุกท่านจะค้นพบความสุขในปัจจุบันได้ไม่ยากเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางและจะมีอะไรมาฝากไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ท่านพระครูปลัดบัณฑิตอินทเมธีมีสารธรรมน่าคิดมาฝากให้พินิจพิจารณาว่าด้วยเรื่อง สติมา ปัญญาเกิดซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลักธรรมในทางพุทธศาสนา ปรากฏอยู่ในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี ชื่อว่าธรรมมีอุปการะมาก ธรรมที่มีอุปการะแก่ชีวิตมีอยู่สองอย่าง สติความระลึกได้และสัมปชัญญะความรู้ตัว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าใครก็ตามมีธรรมะสองข้อนี้ คือสติและสัมปชัญญะ เท่ากับมีอุปการะ กับชีวิตของเรา ความหมายก็คือเราจะใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ผิดพลาด มีคำกล่าวถึงสติและสัมปชัญญะเอาไว้ว่า สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาบ้าไม่มีสติไม่ดีมีแต่คนบ้า สติดีผีจะหลบสติถูกตบจะพบผี สติดีจะมีรอยยิ้มสติถูกทิ่มรอยยิ้มจะไม่มี สติมาปัญหาหายสติตายโชคร้ายแน่นอน สติมาหมาไม่กัดสติถูกตัดจะไปกัดกับหมา ข้อความนี้เนี่ยท่านลองดูนะ นะคนที่เมาสุราหรือสิ่งเสพติดไม่มีสติบางทีไปนอนอยู่ในพื้นนอนอยู่กับพื้นเลย นี่ คนที่ขาดสติเป็นอย่างนี้ ถ้าเราดำรงสติของเราให้มีอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านี่คือยอดแห่งธรรมะทั้งปวง คำว่าสติใช้คำเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเคยได้ยินคำว่ามีสติปัญญา สาเหตุเพราะว่าพอเรามีสติคือรู้ตัวไม่ว่าจะดื่มจะทำจะพูดจะคิดอะไรก็ตาม เราจะรู้ตัวอยู่ตลอด พอมันมีสติคือรู้ตัวตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้นทันที ปัญญาแปลว่ารู้รอบรู้กว้างรู้ลึก ความรอบรู้นี่แหละที่จะทำให้เราเกิดปัญญา เพราะฉะนั้นในชีวิตของเรานั้นที่บอกว่าสติมาปัญญาเกิด เป็นเรื่องของการดำเนินสติ ให้มีอยู่ในชีวิตในทุกเมื่อทุกขณะ คนที่ขาดสติ คือคนที่ประมาทในชีวิต คนที่ประมาทในชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นหนทางแห่งความตายหรือเป็นหนทางแห่งความเสื่อม วันนี้อาตมาภาพอยากจะเชิญชวนทุกท่านดำรงสติให้มั่น สติแปลแปลว่าความระลึกได้ หมายความว่าจะทำอะไรก็รู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ทำอะไรเผลอผิดพลาดไป เมื่อมีสติก็ขอให้ปัญญาของเรานั้นเกิดขึ้นด้วยคือความรอบรู้ในกองสังขาร เมื่อเรามีสติปัญญาแล้วอาตมาเชื่อว่าเราจะดำเนินชีวิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสุขในการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบัน แล้วยังเป็นบันได ไปสู่ภพหน้าชาติหน้าดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา เราจะไปสู่สุคติอย่างแน่นอนขอเจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง Website และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ